สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆ ทนทานดูแลง่าย มือเดียวป้ายแดงเป็นตัวพิเศษนะครับ คันนี้กับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ เอกสารครบถูกต้องนะครับ คันนี้รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ รีบจับรีบจองโทรได้โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เปิดราคาเบาๆครับ เน้นใช้งานทนทานมากๆนะครับ รุ่นนี้ และคันนี้ก็สุดประหยัดเลยครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดของ AG นะครับ รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเน้นใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ ฝนตกแดดออกก็ไปได้ครับ คันนี้สีสวยเงาฉ่ำเต็มลำรอบคันแบบนี้เลยครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ภายในสวยกว่าตัวอื่นๆครับ เดี๋ยวไปชมนะครับว่าจะสวยได้แบบไหนนะครับ คันนี้โฉมหยดน้ำนะครับ ปี สองพันสอง เครื่อง พันห้าร้อย มือเดียวป้ายแดง ภายใน Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้าโทนสีเบจแบบนี้นะครับ จะมีเฉพาะตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปีของ Toyota นะครับ Central Lock Airbag ครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้า Soluna หยดน้ำเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่น ถ้าท่านกำลังหารถสภาพแบบเน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้แบบชิลๆนะครับ ก็มาทางนี้ได้เลยครับ ราคาเปิดมาให้แบบน่าสนใจอีกแล้วครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสภาพสวยกริบเลยครับ ภายในเป็นโทนสีเบจ two-tone แบบนี้นะครับ เน้นหาใช้งานนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ โทรไลน์ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ มีประกันชั้นสองของวิริยะอยู่ด้วยครับ รถดีรถงามนำมาส่งต่อนะครับ ไม่ต้องเดินคัดเองให้ปวดหัว ไม่ต้องไปเก็บงานเองให้ยุ่งยากใจนะครับ คันนี้สวยๆแบบนี้แหละครับ เป็นสีบรอนทองเดิมโรงงานนะครับ ลองมาชมดูได้นะครับ รถอยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครอยู่ใกล้ย่านนั้นโทรเจรจาไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลชอบ คันนี้ก็ต้องมาดูเองนะครับ เพราะว่าไม่สะดวกจัดส่งนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบถูกใจโทรได้เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านได้ละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดสำหรับผมก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นแรกสำหรับประสบการณ์ในการซื้อรถมาใช้งานก็คือ Toyota Soluna หยดน้ำครับ ทนทานมากๆ ใช้สบายๆ ใช้อยู่ สาม ปีแทบจะไม่ได้ซ่อมเลยครับ ดูแลของเหลวตามระยะเท่านั้นนะครับ เน้นใช้งานก็ลองมาชมดูได้เลยครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสภาพดีๆ ราคาน่าสนใจ น่าจับน่าจองเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้น ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ